อืมสิอาททนแนนาทนแทนนเนาะยอดเนาะแทนเด้แทงแทนแทนเนอะอกใครอยากชองเลยใช่ไหมี่ยอคเองอยู่ว่ายันนุ่งหล่าอ้วนป้าบาจินแล้วลลบัดนีอะไรอยู่อะไรอยู่นะะรอยู่จะ,จะราบก็ได้ก็ในตลาดนะฉันกระจาย,ย, <c ười> ย,ยสี่เลยพี่หั่เดียวใช่ไ

ี่น้องเอ้ยหนาวเดือน4เดือน5แนวนี้ก็เป็นว่าซั่นพี่น้องเอ้ยแต่เเดือน4เดือน5ฮ้อนดอกว่าซั่นไม่ยังดอกพี่น้องเอ้ยเนาะอาบน้ําก็ยากไดเอ่อเฮาบ่ได้มีอันน่ะเครื่องต้มน้ําบุญคืออันน่ะผู้าเจ้าเพิ่นมีเนาะลําบากในยามหนาวว่าซั่นในยามฮ้อนแน่พี่น้องเอ้ยไปหั่นไปนี่บัดว่าเออไอ่าแต่ก็คือว่าได้เนาะอ่าว่าแต่อยู่เห็น มันแดดมันห่อนแสดงก็บมิตรจุมกับจมเนาะพี่น้องเนาะอันใดกระบุดีซะว่นเลือกันใดขอจิดเองกันใดเนาะคุณทั้งสาวมีนาเมื่อนี้มาน้ากันสองคนเด้อพี่น้องเด้อมืาอนี้ก็ไใดเอาสบายดีสบายดีทั้งเบาค้าบมาซึ่งหน้าไปอีกคนหนึ่งพี่น้องเลยเนาะอ่าก็ไดันรดมาณน้ากันมืาอนี้ก็ได้เอากสบายดีสบายดีเอฟซีบัตจุขู่สุ่คนทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยทั้งต่างประเทศเนาะ มื่อนี้วันนี้เดอ้อฟซีเดอ้อบอจิตเองเนาะจัดสุดใหญ่ให้กับทางน้องดาวเนาะบอไดเอนาไทยคลิปตอนซื้อพี่น้องเลยเนาะอีป,ป,ปุ่นกุ้งผัวเนาะบ,บ้าดูบอหนักจะนักจู้พี่น้องเลยอยู่มาใช้รถบริษัทนแต่ก็บอเป็นยังขอบว่าจะให้กับทางน้องเพิ่นได้แล้วก็ขอบว่าอย่างดบุญเฮ็ดทานอ่าร่วมกันกับทางผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นบ่จิตเองก็ได้เนาะอ่าเฮ็ดด้วยใจคือกันเนาะก็พอดีว่ามีทาง แม่ใจดีเนาะอยู่ทางสหรัฐอเมริกาเพิ่นให้ทางบ่จิตตเองเป็นสะพานบุญให้อ่าซื้อเครื่องซื้อของนี่แหละบำรุงคนนาเจ็บคนป่วยบ่ิสันพี่น้องเอ้ยให้มีเหื่อมีแฮงเนาะให้อ้วนพี่อ่าอิ่มพญาแล้วเพิ่นว่าหน้องลาวได้กินเบิดนี่ก็อ้วนป้าอ้วนป้าบ่ิจิตเฮ็ดจังได๋ล่ะเนาะบริิต้องได้กินน้ำเน้ะบริจิตติเนาะเอ้ามีแต่ว่าเอ้านี่เจ้านี่ได้เป็นมือกล้องปกติกับน้องๆเพิ่น น้องๆเพิ่นก็ไ่ได้ไปข้างใดไกลดอกน้อเราะว่าไปไกลบ่ได้มยีน้มันน้องๆเพื่นก็ได้ยืนมาะเห็นบองามรัว่าทักอะไรเนาะงามในสีเฮือนนั่นงามจะว่าถาใส่สีเฮือนงามมาจากเนนะงามเนาะสีเนี่เข้ากันนะ เข้ากันกับสีนี่มันตัดกันฮัลโหลขับแล้วขับแว่ว,ว,วมาเบิง้งน้อกันพี่น้องเย็บซีชอว์มีคนอยู่เพื่อนอยู่บ่อย่มีบ่แล้วอยู่ไกลบ่เนาะ

อยู่ในขั้นตอนของการติดเดีนี่ได้ล้วแักแล้วคักแล้วเหรอบร่อ็บรอน้ยเนาะกท่าบนอโอเคๆนเบึ่งไปน้ำกันี่น้งเลยกำลังเมย์บอเมยบ่

น้องหานิ่งแต่กระโลกแลมันมันมันะเทินต้องอรซีเพนเอาโจกแต่เทินมาสมัยที่เป็นซีเพนเปเปป่ะแมนกันมาไม่แม่แม่แ่มเยแล้ก็แม่่อยากผ่าก็เบื่อเรมัเอาซีเพนที่ว่าบุได้ตัดบุไดยยังนะเอาเนี่ยตามตามพือเบ้าเนี่ยสมที่เอาคาหันแได้ตัดกระเบื้องเหมืบได้ตัดกระเบื้องแบบเบอร์กัะานไหนม่มเอาเอนัด้านหลังอย่านดาเาคิดไปๆก็ต้องทำมันก่อน ยั้อเาขึ้นจะตัดกภจะเรื่องว่าบ่ตัดหอกเนาะเลยมาเ้าที่ก็ได้ถูกแล้วเนาะจากนี่แผ่นเป๊หรือว่าเ้าจะได้ครึ่งบอดจาก่น่เพิ่มมาป้าาแล้วงชุดตุที่แ่นนปได้ได้ตัวปอ่อปปบเนาะ เอไ้เไ้เพื่อนมาจากที่นี่ไว้ทีไห้ดูห้องนี่เพื่อนดูห้องให้คูตะขาหันมือนะเขาบบนีังามมาเลยแต่มันโมงามกับเพื่อนจัดอะไ้เพื่อนจัดโมงาอีกแม่ยน้ำเป็นสารพอดที่นี่นั่นนี่ของน้ำลาอยากมุมนี้ <laughs> ờ, ê ừ. ừ. okay. kể này nó là yêu kìa mì ngang đi hm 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 hết hm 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 này hm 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 À, mình hm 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 đi hm hm đấy, คนจะได้มาได้คนให้คนอยู่นามแตงออกจ้ว้าเมื่อแกงมาหม่ตอนน้มันได้แกงมมไ้แกงมาบ้ามันนี่นะนอน่นมองมันอกได้กินน้องมีบ่เมื่อแกงมาใหม่เพือนปุ๊นี่ไม่ไหาบานปนะนไปเรื่องของขาวามันมันได้กิน

มาไนั่งไปน่น้ี่แล้วเนาะมานั่งน็ดสิอะสนสนเนาะยอะเนาะแสงเ้ยคอยากช็อตเลยใช่ไหมเนยฮ้ยชอตไหมอยู่ว่ายันนุ่งลาวอ้วนป้าไปจิ้นแล้ววี้ยันป้าบปจิ้นแล้วว่นนี้เนาะ กินยั้งจะวะได้กินอยู่บ่หอมหอมป่หอมยังเนดนกินัสนะไนักจะเต็มให้น้องดาวน้องดาวเอาขนรุ่นใจนะใส่ก่อน่อนร่นบะ อออนีี้ตตต่าางงมมโเคทำปิ๊บเสืงนัดบ่เราเรียงซีมาี่ก่อนเป็นใจมะขามบ่ชัมชิกวดบนชัมชิกวดบนเลยมาไปช่วยดไยบ่ แต่ประเด็กคียงเ้าไม่เจ้านะเอแกบี่แสบแล้วนะประเด็กไม่ใช่ประเด็กเก่าลูกพวกนั้นเลยประเด็นะบัรทุกกันน้องน้องดาวน้องไม้แล้วกันนีนาะคนแนคนกกนี่ไห้นงเกไปบทุกน่บ มาชือืได้เบื่อได้ประด็กเนี่ยนี่เนาะสิถือประด็กวุ้บบ่จิตเนาะถือจะลากระชปูชูปูชวโอ้จนอันนั้นพี่ตังเลยเนาะนางเกรงสาวไม่น่าจนล้มอ่จะไล่คนจนมาด้างเด้อดิค้างไอ้เด้อได้พอได้พออันี้มั้ง่เจ้ากามาบดเดียวเจอกันเลยอื้อไได้เยอะไอยเยอะ จะลากาเดยก็ในตลาดนะเินลายพี่เด้หัวว่าเดียวพี่มาเดียวพันชื่อนะาชื่อัดเดียวมาเบิร์ตคนในตลาดจินวนาชื่อไใส่ได้ลายเห้ยนี่มามานั่งกอนไดเนาะเจงยู่นะกัลดูกจมาแม่อะ ดิบเลยเนาะนี่เด <produ> ี๋ยวให้ทั้งน้องดาวด้านล่างอใส่ดเนาะอ่าตรงตรงระยะรงน้ําทํางานเนาะเพราะว่าเอานํา่แลตัวนี้เป็นนี่นี่ไันอืมเออ นักได้เนี่ยแกได้ธรรมดาอืแน่นอนโอนแน่นอนรอบนี้น้องดาวอ่าปกติเอามาอันหนึ่งนี่ก็มันจะก็มันจะมึดจะาิดกินเนาะมักมันเนาะมักเป็นเนาะเออเดินด้วเป็นแค่ตัวกระไร อ่านี่นี่ได้นี่เห็นบ่นีปิ้งตับบ่ปิ้งตับเด้อน้องเด้อปิ้งตับน่ะกี้บ่ซื้อเอามันบุ่กว่าอามาได้อยากกินรถนะปิ้งตับหาคนได้พี่น้องเ้เนาะหาปิ้งคือว่าฮ้อนๆอยู่ได้นี่มันฮ้อนคือว่าสุกแล้วเ้ยกินกับแกงน้ําไก็ได้แม่นบ่เออ

มวยยองเนาะฮะมวยยองมวยยองมวยยองเออมวยองซีเนาะตั้งแต่แม่เพคนบอกเอาซีมาแทนอันนี้กับซีคือกันเด้อน้องเด้อนู่นฮะซีคือกันเอียงสีพัดเอายาสีพัดเนาะอ่าโอ้อันนี้ขาดมาได้อันนี้นะขาดมาได้ได้เนี่เอาขาดมาจั๊กหน่ะวิจิตขาดได้นะ อาะมันคือหล่นม่เอาม่น่ะเนาะนะนองดาวขาดกับใส่ขาดกัใส่งานมันเลยขาดบน้องดาวเมนบอเมนบเมนนาะเนาะนองดาวเนาะามะสบูม uh, ีสบูเป็นนัวน้ำแน่ พออย่าฉิฟันดิเยอะแยะเลยมาเนี่ยนะาเพลผาเพลผ่าเพวมาไปเช็ดมือบ่ทผูบเนาจ้ำอ่านลหมากดกไหมมีมะเกียงปุ่นมะเกียงอ่งุนอ่างุนละ

เพิ่นมัดเมียนนี่เนาะสุดยอดอ่าอันนี้นี่เฮาปิ้งน่เนาะโยปิ้งอ่าปิ้งไว้อ่ากินโอ้ยบ่เกินชามันเนาะก็แล้วก็อิ่มเนาะอ่าแล้วก็ปลาลพี่น้องเอ้ยมามาพี่น้องอ่าปลาลปลาดา ใส่ถุงเนนาะหอมเนาะหอมหอมกินกับม่วงเนาะตุ๋ยใส่ม่วงเคยเคยทานแมพิคนยู่ว่าเอาประเด็อ่าปรุงกเมมจันก็ว่าจัดเอาเบ็นี่แล้วมจัดไปกินเมียงดิมันคักเนาะาอ่เมียงชาตอนนั้ก็เบิดบ้เนแหล่นเนาะมากเหมือนนั่นเนาะเออบังว่า กเริ่มอย่างแ้ววดววะีงเยไม่กดกมีนะเด้ไม่กดมีเด้ทำกานกดถามถาม้อ่อตอม่เพิ่นอบเพิ่นว่าเนาะนี่ก็ได้กดสามันพีน้องเลยเนาะพาไปทางนอกน้ำนไปทางในน้ำนเนาะก็นั้น โอ้ยืมเก่งนหไม้บ <ator il> ่ได like ้เนีน้องเอ๋เนาะดื้เลยเนาะชารมชาิเนาะเออ้นก็เช้าเนี่ยละเออพี่ทงก็ได้ว่าอชื่อมาให้ตามที่ทางตาเมย์เพิ่นบอกมา่วาจดรายการว่าคักเมย์เนี่ี่ทงเยเนาะอว่าติ๊ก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 ไหมแล้วอันไหนที่ว่าชื่อไว้นา

มีสามอย่างเราแบ่งนีสบู่แบ่งนัวแล้วก็อันนาประเด็ดเนาะเป็นกันให้ชาเมย์คนบอกอันนี้เลยแกันแล้วช่วยได้ลืมคำว่าจะเมื่อฮะคำว่าเจ้าเมื่อเจ้าลืมเลยกับน้องดาวที่ได้เบิร์ดเนาะเออมาๆเนาะ เออแกม่กูยังตัวนี้แหละนี่เนาะือวใช่อแลนลีนีมีแต่แบบนี่มนเบาเบาอบะ่าใช่ขนมปะใช่มะขามอันนี้ใช่บุนาคี่ไก่คริมน้ำเนาะนีเนาะเออหรือว่าเต็มที่ดล่ะที่เราเร่เป็ที่กเลเนาะสิกว่าไม่ชิบเอานี่มก

มาเนี่ยมีเงี้ยเงี้นมาเชียงห้าพุงลูกแลยไปเบิ่งดินจบของอ๋อรอบแรงบ่แอนไปเบิงไปเบิ่งเฉาค่ะไปหาเก็บเหงาอย่างนั้นไปเลยน้องเชี่ยล่ามาลำลังกูว่าผู้ชั้นเองเฉาเพื่อนเจ้าจิ้ฮักไว้ได้ยนหมดเปล่าไปเบิ่งก็ะเบคว้าลาลีไปแบบกั่นกั่นกั่นนะผรูเสาเลยนะมันห้องมันเกิดใหญ่ห้องกันห้องอันเดียวหนึ่งข้างทางอันนี้สิ่งทั้งเงา ต้องห้องชาะห้องวันกลางต้องห้องเบิดผนัน้ช้ารตั้งหัวร่คือเช้่แล้วก็กองวัดกองวัดชาวไปโอ้ยแล้วก็กนจัจงปู่เงินีแม่เพื่อนเอาห้ตอนปูกระเบื้องกับปาสีกันเสื้กันเสื้อจังเลยนะแม่ใใส่ทีใส่ีก็จายก่อนเลยม่กระเื้อน่โแล้วก็จะซื้อปูนกับ บมันมันมีอย่างแน่ใี่ว่าโบโบ้พอในในเรื่องขันตอนันยกคูครเกริฟ่าประมาณสิเนาะบูแล้วกกับเคยยกประมาณชินี่ยแน่ะเนาะมันเดือกับได้ปนักเนะซื้อไว้ว่าโบกันเนูดบเรียบก้วะมีปูนมีบ็อกเนาะใช่ นอนไหวเิเนอนมันจะขึ้นเด้นึ่งงอนเลยดิอน,ดนอดได้นมา

เลยรสองรอบคนอใส่ขากน้องมากันยังมาเดียวนี่เเราเงินนีระดับโบกันตะกียงโอ้โอ้โอ้ทั้งไปก็สนั่นอยากซื้อผ้าตังอาจันวอยากมาอยู่น้ำแนวอากจะนวอยากกระนาบุกขึ้นอีกประเีย้วได้อุกได้ยูเอ้โอ้โอ้าั้าบกันทั้บกัน่บกนั่นก เออให้เราคือให้แต่ข้าวแช่บุกุ้งนะตัวข้าวแช่บุลเลยเราให้ข้าวแช่บุกุ้งดิให้แบบนี้คือให้ข้าวแช่บุกุ้งเอาบ่มีเงินยุกขึ้นแล้วมันก็เลยเป็นนั้นนาะ ต็นั่นแล้ในเรื่องสมูงจบู่นละแบ่งกันคนละก้อนคนอะไรนะเนาะสานเดียวเขาเสียงรถไปจอดไว้หงเย็นมามันพอนเด็กเนาะมีจะให่ทันงนองเนอร์เขาแกงใหม่เออไนเด้อมาชิบ่เรีกมันกระเทินพอดีเป็นพอดีสั่งของสั่งของมาให้น้องใ่ละ เียุ่มยี่อก่ด้ค่ะนตเบีไม่ได้อาตามันนำกินนาอิวยาเนาะจเดตตะการินตะกา้เลยกินเกงกูได้หนิเกงช่าดเนาะอยกมักินในบนมันิดบนเอตาเลยกัน่กใจเนาะบแังเนาะนนแม่ใหม่่าจะไปนกินด เออเอากมีแต่่อาขอบคุณคุณแม่เพื่อนนั่นแหละพี่ทำได้หลายอย่างในแนวอ่าทั้งแม่นผู้หนุน้ำปันน้ำเนยตะกี้ก็ได้วันนี้จะทั้งน้องน้าดาวขอบคุณทั้งสาม่เพื่อนก่อนเนา้องเด้ออ่ะขอบคุณขอบคุณนะทั้งแม่คือเครื่องของอยู่ของกินให้จุดจุดห้องน้ำมาตลอดขอให้แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงทั้งแม่ทำธุรกิจขอให้แม่ร่ำรวยทั้งนาด้วยคกัน เดี๋ยด้วยนำกินพอนมาหายพอมาคิอการคานขายเจรินทางหนมาโด้ทางเออไปเอาพี่น้องไปคือว่าเนี่ยเงินทาดันเต้นเนาะอ่าเร็วไวๆเนาะมันจังของกระบุขึ้นไรเนาะแต่อออยู่ในส่วนหนึ่งก็เห็นมันอยู่ในส่วนหนึ่งซะเนาะอ่านี่เอาก็คไก่เห็นไปใกล้ๆสิเละแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยยังแต่ภายในยังแต่ขั้นตอนของการที่อนาคตของหน้ามีซื้อน้องเป็นบบบผ้าบาง ทาบ้าอตรงตาไมอายังตากล้ท่าบ้านน่าก็คลื่นัวนี่แหละน่าก็บันไดเนาะมือแบขซีั้วเอาค่อยคอยไปเนาะคอยเป็นค่อยไปมาใ่มิตวาน้องกิ๊บเข่าไหวเดินองเด้อิ๊บเขาไหวอกินน่ก็กินน้ำแน่เนาะอในเด้อคือเรื่องใหญ่เดบรด้อใหญ่มาน่ะกินยี่หอ่ะ กันวาเนาะจะาเป็นยแช่หยาสช่ไหมบุญิกินมันมันไข่เนี่ยนะบุญจิตบกินติ่มด้วยบุญจิตหรูอว่ากินคน่ไดกินก็โตฮอร์หรือไม่เจกินยาแต่ว่ามันเป็นน้ำโลคนเอาบุญคือกันแต่แต่น้องเป็นปันกาดีเนาะแต่สิ่งนั้นแหละเอาน้องเด้อ

ทุกๆท่ทานพอน่อแม่เมื่อนี้นะบรจิตสั่งอันนั้นเป็นรองน้องค่ะสั่งของมาให้ทั้งน้องสละเป็นประเภทพวกอน,นาอย่างน้ <c oughs> อเราลุนเราชมเบิึงไปน้ำกันเป็น้องเลยเอ้าสิ่งที่สำคัญเด้ออ่าเนาะทวงก่อนเป็น้องเอฟซีอ่าอย่าเพังกุดข่ามโฆษณาเด้อพี่นอ้องเด้ออาอยู่ดีมีแห้งปัจจ่าโลกไปไขรเจ็บทุกประการคิดเงินขอได้เงินคิดคำขอได้คำเด้อเนาะ อ่แม่อ่าอะยังทํากิจการยังขอให้ทุกคนไปด้วยดีเนาะขอให้มีแต่คนหักคนแขงเด้อแม่เด้เนาะอ่าขอบุณขอคุณหลายที่ให้ท้งลูกเป็นสถานผู้ให้อันใดบคักบ่แน่หรือว่ามันบคบควนบ่ิเองก็ลูกเองกขอตัวอนําได้บางสิ่งบางอย่างมันกอาจันว่าบ่ทั่วบ่ถงเนาะเอาๆก็ขอให้แม่ดีมีแฮงนําขอให้ดีแฮงขอกะมาสบายดีสบายดี Rồi anh ơi